ข้างหน้าแล้วในระนาดกันแล้ว เหลือแต่เรานี่แหละ เราข้างหลัง ไปเลยไปเลย เยี่ยม เอาละครับ กำลังทยอยขึ้นแล้วครับ ไป เอา เลือกเอานะครับเลือกเอาแล้วแต่ชอบ สุดยอดสุดยอด ขึ้นเลยครับขึ้นเลยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ ไว้พี่ไปเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ สายซ้อนเข้ามา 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 สุดยอด ไป เปียกเปียก เปียกผมมีมองจอดแล้ว เป็นไรครับข้างหน้าเป็นไรเก็บภาพไม่ทัน โอ้ทางนี้กับพ่อทางนี้วะเนี่ย ละเนระนาด
โยโย่ทางไปด่วนหน่อยอยู่ได้ไหน ทุบลงข้ามไป ไม่ทางรถ
จิบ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 แค่นี้นะโว้ยอย่าจมนะโตโต้ เฮ้ย
ตายครับป้า น้อยน้อย น้อย
ไป ยอด ไปเลยไปเลย เอา ยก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 ช่วยเร็ว ยกช่วยกัน โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่าล้มอย่าล้ม อย่าล้ม บอกเลยนะครับขึ้นที่หลังนี่นะโลก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
บุ้มสองนิ้วหน่อย
โอ้
ผมก็ทำทางไว้เชื่อตัวเองครับ
โอ้โหสุดยอดวะ เอาละครับใจเย็นป้าใจเย็น
คนมันคาอยู่งี้มันจะใจเย็นยังไง
เอาละครับดูเส้นทาง
หน้าตรงไว้หน้าตรงไว้ขึ้นซ้ายเลยพี่ซ้ายอ่ะ
ซ้ายได้ครับ
ซ้ายง่ายแล้ว
ซ้ายได้ครับ
ซ้ายง่ายแล้ว มีคน save อยู่
ทางใดก็ได้พี่ทางใดก็ได้เอาถนัดเอาตามถนัดเลย
เอาที่ชอบครับเอาที่ชอบเอายากๆ
นั่งหน้าขึ้นไว้พี่นั่งหน้าเขาไว้รถจะหงายหนีบไว้
มากี่ครับมันจะยาก
ขาจ้องขาจ้อง เดี๋ยว
ขายังตึง
ตะคิวกินตะคิว
จาบุมันตะไล
ฮะ
จาบุมันตะไลจาบุมันตะไล ว่าเจ้าเรื่องงานว่าผู้เฒ่าทั้งไหน เห็นไหม
จ้าบุญหาจากผู้นั้นผู้นี้มาเชื่อ
นั่งหน้าไว้นั่งหน้าไว้
เจ้าเฮ็ดจังได๋ก็เป็นตัวเขาเจ้าไม่ได้หลาย
บ่ได้ตัว โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย เอาแรลลี่
บอยครับพี่บอย
เอามาอีกคันแล้ว อย่าพักเท้าขาหนึ่งมันถึงจะขึ้นอย่าพักเท้าขาหนึ่ง เออ ไปแล้วเสียโซ่
ไปเองไปเอง
เอา เสียซ้ายไปไหนอีก แม่นาง รวดเดียวรวดเดียว สุดยอด อ้าวเสียไส้คอมโพนเจ้าภาพนะครับเดชสว่างแดนดินส่งเข้าประกวด มาแม่ เร็วๆเปลือง memory แล้ว โอ้ยเจ้าภาพไหม โอ้ รถเล็กรถเล็กรถเล็กได้เปรียบไหม เอารอด มาชายสว่างแดนดินนะ เสียซื้อ บ้านเจ้าของเด้อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ห้วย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 เขาเห็นมาทางนี้มันเปิดทางไหม
โอ้ยหมดแห้งล่ะ
เอามาเข้าร่องแล้วเอาเลย เอา ทีเดียวทีเดียวอย่าผ่อน อย่าผ่อน ไม่ยังล่ะไม่ยังถึงยังล่ะ
โอ้พักกินน้ำก็ได้
โอ้ ทีมฮอดน้ำมาดิ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ทีมฮอดน้ำ
กินน้ำกัน
โอ้ยพ่ออ้อมลูกเดี๋ยวดูภาพวับก่อนนะครับพ่ออ้อมลูกครับ
ฮะ โอ้เศร้ากินน้ำ
โอ้ ได้ใส่ย่าไปแล้ว ใส่พ่ออ้อมลูก โอ้ย
ซามูไรพลวัน
มาครับคันนี้มา สัมภาษณ์แขกหน่อยเป็นไงบ้างครับ แต่ละคน
สุดยอดเลยครับ
ฮะเทพโตโต้นะครับ เทพโตโต้
สุดยอดครับเส้นทางสุดยอดมากครับ
<laughs> ต้องมาหนาฝน
ครับหน้าฝนเนี่ยมาอีกครับ
มาอีกมาอีก พี่หนาฝนมาอีกนะ
ครับผม หน้าฝนเดี๋ยวลาเลยครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
โอ้ครับคักเติบอยู่ครับ
เป็นไง
ถูกใจครับถูกใจเส้นทางครับถูกใจครับ
อ้าว
ขาเสีย
นี่ตาเจ้าภาพเป็นไงบ้างวันนี้
ยอดครับ
สายซอสโอ้ชลบุรีเรา
เดี๋ยวต้องให้ตะกนจัดทิปข้าวของเราหน่อย
ฮะ
ให้ตะกนจัดทิปข้าวของเราหน่อย
โอ้อย่าไปท่าเพิ่นเด้อพ่อข่อยเด้อเป็นไงบ้างครับพี่
เนิ่นมาฮะฝนลง
ผมเคยไปขี่ยางรถผมก็เคยไปนะ เอ เคยไปแล้วก็ไปไอ้นั่น
เอ้าใช่ใช่
ไอ้สีดาตูนเหรอ ก็หากันอย่างนี้แหละอันนี้ก็หากันเองเลย
โอ้ยต้องนาแกต้องนาแก
โตโต้โตโต้ หามองยากๆดูนะแก
เขาจะเอาผมมาไป โอ้ยติดรถเราอยู่
เอาแบบยกรถขึ้นหินเลย
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ขึ้นไม่ได้
ทางนั้นยากพี่ทางนี้ง่ายกว่าเชื่อผม
ทาง
โอ้ยเสียชื่อมัดเจ้าภาพ
เอาละครับสายพระอ้อมนะครับ สายพระอ้อมจะได้ฉายาใหม่แล้ว ค่อยๆมาทีละ step เยี่ยม
เบา เบาๆเลยนะพอจอเหรอ
จัก ยังเกาะ ว้า ห้ามดับเด้อ
ดีพี่ขึ้นสินะ เอาใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อนเอา
เอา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  เฮ้ยอย่ายอมแพ้เว้ยอย่ายอมแพ้ อย่ายอมเว้ยอย่ายอมแพ้เว้ย เอาเปิดทางใหม่อีกแล้ว